ในวันนี้จะพูดก็คิดว่าให้สืบเนื่องจากครั้งก่อนครั้งก่อนได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับหลักการของพุทธศาสนาโดยเทียบเคียงกับสภาพภูมิหลังของสังคมที่พุทธศาสนาเกิดขึ้นคืออินเดียนี่ก็เห็นว่าหลักการสาคัญของพุทธศาสนานั้นก็รวมอยู่ที่สิกข,ขา คือการศึกษาอันนี้นั่นเป็นการพูดในแง่หนึง่งเมื่อพูดในแง่นั้นแล้วก็ควรจะพูดอีกแง่หนึง่งเข้ามาเป็นการย้ำถึงเหตุผลที่พุทธศาสนาสอนเรื่องสิกขาหรือพูดให้เต็มว่าใจสิกขานี้เป็นหลักการสำคัญนี้ก็มองในแง่ที่ผ่านมา ก็คือหลักการนั้นเทียบกับศาสนา,าพราหมณ์ที่เขามีการนับถืออ้อนวอนเทพเจ้าทีนี้มาดูว่าหลักการนี้ที่จริงนั้นก็เป็นการสอนตามธรรมชาติของมนุษย์นั่นเองะฉะนั้นเหตุผลสําคัญที่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องไตุษย์น่นนี้ก็เป็นเหตุผลที่เกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ หรือว่าพระพุทธเจ้าสอนหลักธรรมนี้ขึ้นมาก็สอนโดยถือเอาธรรมชาติของมนุษย์นี่เองเป็นพื้นฐานธรรมชาติของมนุษย์คืออย่างไรธรรมชาติของมนุษย์นั้นตามหลักพุทธศาสนาก็ว่าเป็นสัตว์ที่เรียกว่าต้องฝึกแล้วก็ฝึกได้คำว่าต้องฝึกหรือฝึกได้นี้ ใช้คำบาลีว่าธรรมะธรรมะทธหารธรรมะทธหารก็เขียนคล้ายๆกันกับธรรมะที่เรารู้กันทั่วไปว่าหลักธรรมคำสอนรือว่าทอธหารมหอากาศมอมาสองตัวสละถ้าเป็นธรรมะที่เป็นหลักธรรมก็เพียงเปลี่ยนเป็นทธทง พอทงมหากาศมอมาสองตัวสละธรรมะนั่นก็เป็นหลักกายของธรรมชาตินธรรมะทอทหารนี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์เป็นสัตว์ที่ฝึกได้และต้องฝึกอันนี้ก็เทียบกับสัตว์ทงหลายชนิดอื่นสัตว์ชนิดอื่นนั้นตามปกติโดยทั่วไปแล้วก็ถือเป็นสัตว์ที่ฝึกไม่ได้คือฝึกได้น้อยไม่ใช่หมายความฝึกไม่ได้เลย ฝึกได้น้อยจกนกระทั่งการฝึกนี้ไม่ค่อยมีความหมายสําหรับการดํารงชีวิตของเขาทีนี้เขาอยู่ได้ด้วยอะไรภาษาปัจจุบันถือว่าเขาอยู่ได้ด้วยสัญชาตญาณสัตว์ชนิดอื่นเนอเกิดมาแล้วอาศัยสัญชาตญาณก็อยู่ได้เรียนรู้น้อยฝึกน้อยสัตว์ต่างๆเกิดมาออกจากท้องแม่เขานี่ ชั่วประเดี๋ยวเดียวเขาก็เดินได้วิ่งได้ว่ายน้ําได้บางชนิดก็อาจจะต้องสองสมวันิจะรวมแล้วก็คือว่าเรียนรู้น้อยฝึกน้อยทีนีสน้ส่วนมนุษย์นั้นไม่เหมือนสัตว์เหล่านั้นมนุษย์นี้เกิดมาแล้วช่วยตัวเองไม่ได้ยังไม่สามารถดําเนินชีวิตได้ก็ต้องอาศัยพ่อแม่เลี้ยงดูซึ่งใช้เวลานานมาก อาจจะเป็นไม่ใช่อาจจะเป็นแราต้องเป็นเวลาหลายปีทีเดียวจนกระทั่งอาจจะสิบปียี่สิบปีจึงจะสามารถดำเนินชีวิตได้ด้วยตนเองทีนี้ในระหว่างที่คนอื่นเลี้ยงดูนั้นน่ะเราจะต้องมองที่ตัวเขาว่าเขาทำอะไรระหว่างที่พ่อแม่เป็นต้นเลี้ยงดูนั้นตัวเขาเองก็คือฝึกตัว เรียนรู้ศึกษาเขาก็เรียนรู้ฝึกขัดตนเองพัฒนาตนเองในการที่จะดำเนินชีวิตเป็นอยู่ให้ได้การเรียนรู้นี้ก็แทบทุกอย่างแม้แต่ว่าการเป็นอยู่ประจำวันในเรื่องง่ายๆกินนอนนั่งยืนขับทายสารพัด ต้องฝึกหมดต้องเรียนรู้หมดไม่ได้มาด้วยตัวเองไม่ได้มาเองคืยธรรมชาตินึ่กระทั่งในราวปีหนึ่งก็มีการฝึกเดินฝึกพูดก็ต้องมีการฝึกกันทั้งนั้นนี่ก็เรียนรู้นี่คือคำว่าการฝึกภาษาพระท่านใช้คำว่าธรรมะธรรมะทอทหารมอมาสละธรรมะแปลว่าการฝึก พอเป็นคนก็เลยซ้อนมอออีกตัวหนึ่งเป็นธรรมะประวสัตว์ที่ต้องฝึกอันนี้คำว่าธรรมะฝึกเนี่ยก็เป็นศัพท์ที่ใช้แทนกันได้หรือใต้เคียงมากกับคำว่าศิกขาศิกขาก็แปลว่าเรียนรู้ฝึกเหมือนกันแล้วใช้กันได้กับคำว่าพัฒนาก็แปลว่าทำให้เจริญขึ้นมา เราะนั้นเราจึงแปลกันว่าเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนามนุษย์จะเป็นสัตว์ที่ต้องเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาอย่างที่ว่ามาเมื่อเขาฝึกฝนพัฒนาเขาก็สามารถดําเนินชีวิตอยู่ได้แต่ก็เป็นข้อพิเศษเมื่อเราเทียบกับสัตว์อื่นก็คือว่ามนุษย์นั้นไม่ได้การดําเนินชีวิตมาปเปล่าๆแต่ว่าต้องลงทุนด้วยการฝึกฝนเรียนรู้ ไม่เหมือนสัตว์ชนิดอื่นที่ว่าการดำเนินชีวิตของเขานั้นได้มาส่วนใหญ่ด้วยสัญชาตญาณเพราะฉะนั้นสัตว์ชนิดอื่นนั้นพอเกิดมาก็เป็นอยู่ได้ง่ายๆเรียนรู้นิดหน่อยเท่านั้นเองสกัดเดียวก็ว่ายน้ำได้เดินได้รู้จักหากินช่วยตัวเองได้ ถ้าในแง่ของธรรมชาติพื้นฐานอย่างนี้ก็เท่ากับมนุษย์นั้นสู้สัตว์ชนิดอื่นไม่ได้สัตว์ชนิดอื่นนั้นไม่ต้องฝึกไม่ต้องเรียนรู้ไม่ต้องพัฒนามันก็อยู่ได้ด้วยสัญชาตญาณส่วนมนุษย์นั้นต้องเรียนรู้ต้องฝึกหัดพัฒนาจึงจะดําเนินชีวิตไปได้มีสัตว์บางชนิดที่ว่าฝึกได้โดยเทียบกับสัตว์ชนิดอื่นแล้วก็ฝึกได้มากหน่อยเช่นช้างมา้าลิง เป็นตน้นหรือปลาโลมาอย่างนี้ก็ฝึกได้มากหน่อยสามารถเรียนรู้ได้เยอะแต่ก็มีขีดจำกัดไปไม่ได้ไกลแล้วข้อสำคัญก็คือฝึกตัวเองไม่ได้ต้องอาศัยมนุษย์ฝึกให้ภาพสามารถนัมาอยู่ที่มนุษย์ที่ไปฝึกให้สัตว์อีกทีหนึ่งก็ทําให้ช้างนี่สามารถลากสุงได้ไปรบทําสงครามได้ มาก็เอามาใช้เป็นพานนะลิงก็เอาไปเก็บมะพร้าวให้เจ้าของสวนเป็นต้นหรือไปเล่นละครลิงก็รวมแล้วมนุษย์เนี่ยฝึกให้เท่านั้นอันนี้นก็เปนว่าสัตว์นี่เรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาได้น้อยแล้วถ้าไ,ได้มากหน่อยก็ต้องอาศัยมนุษย์ฝึกให้ถึงจะฝึกอย่างไรก็มีขอบเขตจำกัดไปไม่ได้ไกล ก็จบไปแค่นั้นแหละจบแค่มนุษย์ใช้งานและไปเล่นละครสัตว์ไม่ได้ดีไปกว่าน,นั้นอีนี้มนุษย์นี่เสียเปรียบต่อที่ว่าถ้าไม่ฝึกไม่เรียนรูก้ก็ไม่สามารถเป็นอยู่ได้ก็จึงเรียกว่าเป็นสัตว์ที่ต้องฝึกแต่ว่าในการที่ต้องฝึกนี่ก็เป็นสัตว์ที่ฝึกได้ด้วยตอนที่ว่าฝึกได้นี่แหละที่สําคัญมากก็คือว่าพอฝึกแล้วก็ประเสริฐ เก่งสามารถยิ่งกับสัตว์ทั้งหลายทั่วไปสัตว์ทั้งหลายนั้นอยู่ได้ด้วยสัญชาตยานแต่ว่าก็อยู่อย่างนั้นแหละจนตลอดชาติจนกระทั่งตายไปก็ย้ได้เกิดมาได้เท่าไหร่ก็ตายไปได้เท่านั้นนะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเขาก็อยู่ด้วยสัญชาตญาณของเขาอย่างนั้นตลอดชีวิตโลกของสัตว์ทั้งหลายก็อยู่ในท่ากระธรรมชาติ อยู่ตามพื้นฐานเดิมส่วนมนุษย์นั้นเป็นสัตว์ที่ฝึกได้เพราะความที่ฝึกได้เรียนรู้ได้พัฒนาได้ก็เลยฝึกกันเรื่อยไปฝึกไม่รู้จักจบเรียนรู้ถ่ายทอดความรู้จากบรรพบุรุษก็ได้ตัวเองเรียนรู้ฝึกตัวเองให้ทําอะไรต่างๆได้จกนกระทั่งว่าเรียกได้ว่าแทบไม่มีขีดจํากัดน,นี่พอมนุษย์เรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาไปก็ สามารถที่จะมาประดิษฐ์สร้างสารวัตถุต่างๆที่เป็นของเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ตลอดจนกระทั่งเป็นเทคโนโลยีก็ทําให้โลกมนุษย์นั้นเจริญก้าวหน้าแล้วก็มีการจัดสรรระบบสังคมความเป็นอยู่อะไรต่างๆขึ้นมาเป็นวัฒนธรรมเป็นอารยธรรมก็เป็นโลกของมนุษย์ต่างหากลายเปว่า เวลาเราพูดถึงคำว่าโลกนี่ก็เลยต้องแยกไปว่าเออเป็นโลกตามที่มีอยู่ตามธรรมชาติเรียโลกธรรมชาติหรือเป็นโลกที่มนุษย์สร้างสารรค์ขึ้นมาโลกมนุษย์นี้มีความพิเศษแปลกไปจากโลกของธรรมชาติเป็นอีกโลกหนึ่งเลยอันนี้มนุษย์นี่ก็ฝึกฝนพัฒนาได้อย่างที่ว่าในทางเรื่องของวัตถุก็ได้ในทางจิตใจก็มีคุณธรรมที่ประเสริฐ จนกระทั่งว่าเป็นมนุษย์ที่เราเรียกว่าดีงามยอดเลิศสูงสุดแต่ว่าที่สําคัญที่สุดก็คือปัญญามนุษย์มีปัญญาที่พัฒนาได้จนกระทั่งสามารถรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็ได้เราก็เลยตั้งเอาพระพุทธเจ้านี้เป็นแบบให้เห็นว่าบุคคลที่พัฒนาสูงสุดแล้วก็เป็นพระพุทธเจ้า เนี <Es> <an> e ่ยตกลงว่ามนุษย์นี่มีความประเสริฐอยู่ที่ฝึกได้นั้นการที่เป็นสัตว์ที่ฝึกได้นี่แหละเราจึงเรียกว่าเป็นสัตว์ประเสริฐที่บอกว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐไม่ใช่ประเสริฐลอยๆแต่ว่าประเสริฐที่ฝึกได้หรือว่าฝึกแล้วจึงประเสริฐก็พูดให้เต็มว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐด้วยการฝึกหรือจะเติมต่อไปก็ได้ว่าถ้าไม่ฝึกก็ไม่ประเสริฐ ถ้าไม่ฝึกไม่เรียนรู้ไม่พัฒนาแล้วก็จะด้อยยิ่งกว่าสัตว์ชนิดอื่นไม่มีสัตว์ชนิดใดที่แย่กว่ามนุษย์เพราะว่าสัตว์ชนิดอื่นอาศัยสัญชาตญาณอยู่ได้แต่มนุษย์นี่เพียงสัญชาตญาณก็อยู่ไม่ได้เพราะนั้นมนุษย์แย่กว่าสัตว์แต่ว่าเพราะเป็นสัตว์ที่ฝึกได้ก็เลยกลายไปว่าเมื่อฝึกแล้วก็ประเสริฐอย่างยิ่งประเสริฐจนกระทั่ง พระพุทธเจ้าให้กำลังใจมนุษย์ไว้ว่ามนุษย์ที่ฝึกตนดีแล้วนั้นประเสริฐแม้กว่าเทวดาและพระพรหมแม้แต่เทวดาและพระพรหมก็หันมาเคารพบูชาพระมนุษย์ที่ฝึกตนแล้วเราถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้พัฒนาฝึกตนสูงสุดแล้วก็จึงใช้พระพุทธเจ้าเป็นแบบฉบับแล้วก็ว่าเทวดาและพรหมก็มาน้อมนมัสการพระพุทธเจ้า จะมีคาถาแสดงความประเสริฐของมนุษย์นี้ในเรื่องเกี่ยวกับการฝึกนี้เยอะอย่างคาถาหนึ่งในธรรมบทก็บอกว่าวรมัสสตราทันตาอาชาณียาจสินทวาคุณชาราจะมหานาคาอัตทันโตตโตวรังบอกว่าอะไรพวกอสศดรช้างมานา ทั้งช้างทั่วไปและช้างหลวงต่างๆเนี่ยฝึกแล้วประเสริฐเนี่ยหมายความนี่ขนาดที่สัตว์ชนิดที่ฝึกได้นะก็ฝึกแล้วก็นับว่าประเสริฐด,ดีใช้งานใช้การอะไรได้มีความสามารถมากแต่ถ้าบอกว่าอัตทันโตตโต,ว,ตวรังคนที่ฝึกตนแล้วประเสริฐกว่านั้นน่นก็มาจกที่มนุษย์ว่ามนุษย์นี่แหละฝึกได้มากและประเสริฐที่สุดจริงๆ จิงกระทั่งถึงคาถาอย่างคําว่ามนุสสภูตังสัมพุทธังอัตถันตังสมาหิตังเทวาปินมัสสันติว่าพระสมมาสัพพุทธเจ้านี้ทั้งที่เป็นมนุษย์นี่แหละฝึกพระองค์ดีแล้วมีพระฤทัทยอบรมถึงที่แล้วแม้เทพทั้งหลายก็น้อนมนมัสการเนี่ยก็เป็นคาถาที่แสดงธรรมชาติของมนุษย์ด้วยแล้วก็ให้กำลังใจแก่มนุษย์ด้วย ่าเรานี่สามารถฝึกตนให้ดีให้ประเสริฐได้น,นั้นก็หลกักพระพุทธศาสนาก็จึงถือว่ามนุษย์นั้นต้องฝึกนี่เราจะมีชีวิตที่ดีงามก็ต้องฝึกฝนพัฒนาเพราะว่าธรรมชาติของเราเป็นอย่างนั้นถ้าเราไม่ฝึกฝนพัฒนาเราก็แย่เราก็ด้อยกว่าสัตว์ชนิดอื่นแต่ถ้าเราฝึกฝนพัฒนาแล้วก็เหมือนกับว่าฝึกอย่างไรได้อย่างนั้นจงกระทั่งเป็นผู้ประเสริฐที่สุดเมื่อมนุษย์ ได้มองเห็นธรรมชาติเขาตนเป็นปอย่างนี้แล้วก็จะได้ตั้งจกุกตั้งใจนำเอาหลักการเอาธรรมชาติที่มาใช้ประโยชน์ในการที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองดีงามประเสริฐขึ้นไม่เช่นนั้นแล้วก็จะฝึกหรือเรียนรู้โดยไม่รู้ตัวเท่าที่พอจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างที่กล่าวแล้วว่าการดำเนินชีวิตของมนุษย์นั้นไม่ได้มาเปล่าๆแต่ต้องลงทุนด้วยการเรียนรู้และฝึกฝน น,นั้นเราก็ฝึกฝนในการเดินในการกินในการพูดเป็นต้นพอเราพูดได้เดินได้เป็นอยู่ประจำวันได้เราไม่สำนึกตัวหนักในธรรมชาติของเราที่ว่าถ้าฝึกแล้วจะดีงามประเสริฐเราเอาพออยู่ได้แล้วเราก็เลยหยุดเราก็หยุดฝึกหยุดเรียนรู้แค่ว่าพูดได้กินได้เดินได้อยู่ได้เพราะนั้นศักยภาพความสามารถที่มีอยู่ก็เลย ไม่ได้ผลไม่สำเร็จผลไม่ออกผลมาให้เกิดประโยชน์เท่าที่ควร<ม>ก็เอาแค่อยู่ได้พูดได้เป็นต้นนี่ถ้าเราฝึกต่อไปก็จะสามารถมีความประนีตของพฤติกรรมพฤติกรรมต่างๆในการเคลื่อนไหวในการเป็นอยู่ในการพูดเป็นต้นเนี่ยก็ประนีตยิ่งขึ้นแล้วก็ได้ผลมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ถ้าเราไม่ฝึกฝนต่อเราก็ได้แค่เดินได้พูดได้แต่พอเราฝึกแล้วเดินเป็นพูดเป็นเป็นต้น,นก็ทำให้ได้ผลดียิ่งขึ้นอย่างเรามีวัฒนธรรมเป็นต้นมีมาเรื่องของมารยาทอะไรต่างๆนี่เป็นการฝึกให้มีพฤติกรรมที่ประณีตยิ่งขึ้นนอกจากพฤติกรรมประณีตยิ่งขึ้นแล้วจิตใจก็ประณีตยิ่งขึ้นมีคุณธรรมมากขึ้นเป็นต้น แต่ที่สำคัญที่สุดก็อย่างที่กล่าวแล้วก็คือปัญญาปัญญาก็จะมีความเฉียบคมมีความลึกซึ้งมีความกว้างขวางมีความละเอียดละอ,อ่อยิ่งขึ้นจองั้นทั้งว่าอย่างรู้ถึงสัจธรรมความจริงของสิ่งต่างๆสามารถเชื่อมโยงเหตุปัจจัยต่างๆสามารถคิดการแก้ปัญหาสามารถสร้างสรรค์อะไรต่างๆได้ จึงได้เกิดเป็นอารยธรรมวัฒนธรรมของมนุษย์นั้นถ้าเราไม่หยุดเสียมนุษย์ก็จะใช้ความสามารถตามธรรมชาติคือการสุกตนได้เนี่ยทำให้ตนเองกลายเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐเมื่อเรารู้ตะหนักในธรรมชาติอย่างนี้แล้วก็เลยพยายามฝึกฝนพัฒนาตนอยู่เสมอเราก็พูดได้ว่าชีวิตของมนุษย์นั้นที่มีมาได้อยู่ได้ก็อยู่มาได้ในการเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนเอง เพราะนั้นถ้าเราจะมีชีวิตที่ดีงามเราก็ต้องเรียนรู้ฝึกฝนถ้าฝึกหัดพัฒนาเรื่อยไปก็สรุปว่าชีวิตของมนุษย์นั้นที่เจนชีวิตที่ดีงามได้ก็ได้การเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาที่เรียกว่า,าการศึกษาหรือจะใช้ศัพท์พื้นฐานวัตธรรมก็ได้นี่เมื่อเราฝึกหัดพัฒนาไปก็เป็นสัตว์ผู้ประเสริฐพระพุทธศาสนาก็เอาหลักการนี้มาใช้ก็ให้มนุษย์นี้ฝึกหัด พัฒนาตนเองเรียนรู้อยู่เสมอก็ใช้หลักที่เรียกว่าศีกขาแล้วก็พัฒนาสามด้านทั้งพฤติกรรมจิตใจและปัญญาฝึกหัดเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาในด้านพฤติกรรมก็เรียกว่าศีลฝึกฝนพัฒนาในด้านจิตใจก็เรียกว่าสมาธิแล้วก็ฝึกฝนพัฒนาในด้านปัญญาก็ยังคงชื่อเดิมว่าปัญญานี้เมื่อฝึกหัดพัฒนาไปมนุษย์ประเสริฐยิ่งขึ้นก็จะ เปลี่ยนจากมนุษย์ที่เรียกว่าปุถุชนไปเป็นมนุษย์ที่เรียกว่าเป็นผู้ที่อยู่ในขั้นที่มีการศึกษาหรือกําลังศึกษาก็เรียกว่าเสกขาหรือเสกขาก็คือคําว่าศิกขานั่นเองมาเรียกคนศิกขาเป็นนามแสดงถึงสภาวะคือการเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาอันนี้พอ มาเป็นคนก็เปลี่ยนอีกเป็นเอศขาก็เป็นเศกขาและทำอาเป็นอาก็เป็นเศษขัดนี่คือคนที่กำลังศึกษาหรือมีการศึกษามีคำแยกผู้มีการศึกษานี่เป็นระดับต่างๆขั้นตอนเรียกว่าเป็นโสดาบันแล้วก็สูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเรียกว่าสัทาคามี และสูงขึ้นไปขั้นหนึ่งเรียกว่าอนาคามี3สามระดับนี้เรียกว่าเป็นเสกขาหรือจะพูดให้สั้นเขาอีกตัดกอไปเหลือเสกขาเสกขาหรือเสกขาแปลว่าผู้ยังศึกษาหรือกําลังศึกษาหรือเรียกว่ามีการศึกษาก็ได้บางครั้งก็ยอมลดหย่อนให้เรียกเอาผูุ้ชนที่เป็นชั้นดีผูุ้ชนชั้นดีท่านมีศัพท์เรียกว่ากัลรรยาณ์นะผู้ทุชน ผูุชนชั้นดีก็ยอมให้เป็นเสขาหรือเสขะได้แปลว่าผู้มีการศึกษาหรือกำลังศึกษาแต่ว่าคนทั่วไปก็เรียกว่าปุ้ทุชนเฉยๆผู้ทุชนนี่แปลว่าคนที่ยังหนาอยู่หนาหมายความว่ายังมีกิเลสมากถ้าเป็นคนที่เป็นปุ้ทุชนกิเลสหนามากก็มืดบอดเลยท่านเรียกว่าอันธภาลปุุ้ชนนั้นปุุ้ชนชั้นยากเรียกว่าอันธภาลปุุ้ชน แปลว่าปุถุชนผู้อันทะแปลว่าบอดแล้วก็ภาละก็แปลว่าเขาเป็นอันธภานไปทีนี้พอดีขึ้นมาก็เป็นกาลยานุปุถุชน,นจัดเข้าในระดับของคนที่มีการศึกษาแต่ก็ยังต้องศึกษาอยู่แล้วก็ไปเป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีนี่ทั้งหมดเนี่ยยังอยู่ในระดับจงต้องศึกษาทีนี้พอศึกษาจบ ไม่ต้องศึกษาอีกต่อไปก็เป็นพระอรหันต์เรียกว่าอาเสขะหรืออเสขะก็มีบุคคลระดับเดียวที่ไม่ต้องศึกษาถือว่าจบการศึกษาเรียกว่าอาเสขะคือพระอรหันต์รวมทั้งพระพุทธเจ้าด้วยก็เป็นพระอรหันต์เหมือนกันอัในนี้ใครยังไม่เป็นพระอรหันต์ก็เลยต้องศึกษาด้วยไปนั้นอย่างพระที่บวชมานี่ก็เข้ามาเพื่อจะเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาตนเอง อันนี้ตราบใดที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ก็ยังต้องศึกษาแม้แต่บวดมาห้าสิบหกสิบปีจกนกระทั่งว่าเป็นพระเถระผู้ใหญ่เป็นมหาเถระพรรษาอาจจะเอ้าอยู่ถึงอายุเก้าสิบก็อาจจะพรรษาก็แถวแถวเจ็ดสนะิบก็ยังต้องศึกษาอยู่นั่นแหลนะไม่รู้จบเป็นเรื่องของชีวิตของเราบอกแล้วว่าชีวิตที่ดีงามคือชีวิตแห่งการศึกษาเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาต้องเรียนรู้เรื่อยไป ถ้าใครไม่ศึกษาบทเป็นพระเข้ามาอายุ70-80ปีแล้วนะถือว่าตัวบทนานไม่ศึกษาไม่เรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาตัวเองต่อไปก็ถือว่าตกอยู่ในความประมาทนะก็ผิดธรรมะผ,ผิดธรรมชาติของตัวเองและนั่นศึกษาก็ไม่รู้จบเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าการศึกษาตลอดชีวิตนะเพิ่งมาระยะหลังเนี่มานิยมว่าให้คนต้องมีการศึกษาตลอดชีวิต พุทธศาสนาสอนมาตั้งนานแล้วถือว่าเป็นอย่างนั้นเองเป็นธรรมชาติของมนุษย์ก็ต้องศึกษากันไปจนกว่าจะเป็นพระอรหันต์เดี๋ยวนี้เราก็มาบอกว่าอ้าวสังคมก็ให้เป็นสังคมแห่งการศึกษาหรือเรียนรู้อ้าวพระพุทธศาสนาก็สอนมาตั้งนานแล้วว่าคนทุกคนนี่จะต้องศึกษาเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาใน,นสังคมมนุษย์ก็เป็นสังคมของคนที่เรียนรู้ศึกษาพัฒนาทั้งนั้นเวลาศึกษาพัฒนาอย่างนี้ มาเป็นพระโสดาบันขึ้นไปเนี่ยจกนกระทั่งเป็นพระอรหันเนี่ยท่านจึงถือว่าเป็นอริยชนที่แท้จริงาวาเป็นอริยะหรืออริยะเป็นผู้เจริญเป็นผู้ประเสริฐน,นั้นอยู่ที่การที่ได้ศึกษาเพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาก็เปลี่ยนใหม่จากแนวคิดของพวกอริยนันที่เคยพูดไปแล้วว่าพวกอริยันหรือ ภาษาบาลีเรียกว่าอริยกะถือตัวเองว่าเป็นพวกที่เป็นผู้ประเสริฐเป็นพวกซ i v i l i z e d นีและโดยเป็นเผ่าพันธุ์ของเขาแล้วก็มากําหนดโดยวันณะว่าวันณะชั้นสูงคือวันณะแพทย์พ่อค้านักธุรกิจขึ้นไปแล้วก็พรามแล้วก็กษัตริย์เนี่ยเป็นอริยะอา,าริยชนถ้าเป็นพวกสูตรพวกยันทานก็ไม่ไม่มีทางเป็นอาริยชนได้ คือความเป็นอารยาชนนั้นกําหนดโดยชาติกําหนิดนี่พระพุทธศาสนาเกิดมาก็ถือว่าความประเสริฐของมนุษย์อยู่ที่การเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนที่เรียกว่าสิกขานี้เพระเนาะฉะนั้นผู้ใดได้เรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนดีขึ้นแล้วก็เป็นผู้ประเสริฐก็เป็นอารยาชนพุทธศาสนาก็บอกความเป็นอารยาชนนั้นมาอยู่ที่นี่แหละ โสดาบานสกทาคามีนา,าคามมอรหันนี่แหละเป็นอาริยชนเราเรียกว่าเป็นอาริยะบุคคลเป็นภาษาบาลีสุสกฤตก,ก็เป็นอาญญนนริยะนะเทียบกันกับศาสนา,าพราหมณ์สังคมอินเดียสมัยนั้นที่ว่าแบ่งคนเป็นสี่วันะก,กษัตริย์พราหมณ์แพสูตรถือว่าสามวันะชั้นสูงเป็นอาริยชนเป็นอาริยะ แต่ในทางพุทธศาสนาบอกว่าความเป็นอารยชนไม่ได้อยู่ที่ชาติกําเนิดอ,อยู่ที่การเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาซึ่งทําให้คนเรารู้จักทํากรรมที่ดีงามเป็นกุศลก็เลยจัดว่าคนที่จะเป็นอารยชนจะมาจากชนชาติบรรณะไหนกาเนิดยังไงก็ได้ขอให้พัฒนาตนขึ้นมาแล้วเราก็แบ่งระดับโดยอถือเอาการพัฒนาหรือการศึกษานี้เป็นมาตรฐานในการวัด ก็จัดว่าบุคคลที่ได้พัฒนามาจนกระทั่งมีคุณธรรมความดีมีสติปัญญามีพฤติกรรมในระดับหนึ่งเรียกว่าโสดาบันสูงขึ้นไปเรียกว่าสัทธคามีสูงขึ้นไปอีกเรียกว่าอนาคามีและสุดท้ายเรียกว่าอารหันต์นี่แหละคนที่เป็นอย่างเงี้ยจะเป็นใครก็ได้เก็จะเป็นอารยาชนเป็นอารยาบุคคลที่แท้จริง นั้นศัพท์เก่าๆของศาสนาพราหมณ์เราก็มาใช้ในความหมายใหม่หมแม้แต่คําว่าพราหมณ์เองที่เขาบอกว่าเป็นผู้ประเสริฐพงค์ศาสนาก็มาใช้เรียกพระอรหันต์ว่าเป็นพราหม์เป็นเพราะพราหมณ์ของเขาเปาผู้ลอยบาปแล้วแต่เขาไปลอยบาปในแม่น,น้ำคงคาพราหมณ์นี่เขาเวลาเขาจะลอยบาปเขาไปลงในแม่น,น้ำคงคาแล้วก็ แม่น้ำคงคาก็ผ่าบาปไปหมดล้างบาปพาระพุทธเจา้าตรัสบอกว่าเอ๊ะถ้าแม่น้ำคงคามันล้างบาปได้นี่ไอเต่าปลาปูหอยที่อยู่ในแม่น้ำคงคามันก็หมดบาปก่อนพวกพรามณ์สิอางนั้นนะพระพุทธเจ้าก็บอกว่าน้ำมันพาบาปไปไม่ได้หรอกนะถ้ามันพาบาปไปได้มันก็พาบุญไปด้วยวย่างเงน้ะเอางั้นก็เลยพระองค์บอกว่า นะการลอยบาปมันอยู่ที่นี่แหละการฝึกฝนพัฒนาตนเมืนะ่อเราพัฒนาตนดีขึ้นมาแล้วเราก็เป็นผู้หมดบาปนะเป็นผู้หมดบาปลอยทั้งบุญทั้งบาปเลยพระพุทธเจ้าเอางั้นพราก็ตั้งใจจะลอยแต่บาปทีนี้พระพุทธเจ้าบอกไม่ต้องหมดไม่ต้องไปลอยเฉพาะบาปลอยให้หมดลอยทั้งบาปทั้งบุญเลยอันะนั้นก็เป็นพระอราหารนันต์นิพน์ทั้งพ้นจากทั้งบุญทั้งบาป พนหมดเลยสู่ความบริสุทธิ์ที่แท้จริงก็เราก็เลยบอกว่าพระที่แท้เนี่ยคือพระอรหันต์เป็นใครก็ได้จะอยู่ในวันนะไหนก็ได้ขอให้ประพฤติปฏิบัติฝึกฝนพัฒนาตนแล้วก็เป็นพรามและเป็นพรามที่แท้จริงด้วยวันนี้ก็คิดว่าคงจะพูดกันเท่านี้ก่อน,นให้เห็นว่าหลักการของพุทธศาสนาเรื่องตรสิกขานี้ก็ เป็นการสอนที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงของธรรมชาติคือธรรมชาติของมนุษย์่นเองที่ต้องเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาจึงจะมีชีวิตที่ดีงามได้นน่ก็ถ้ามนุษย์มาตระหนักสำนึกในธรรมชาติของตอนอันนี้แล้วก็จะได้ปฏิบัติตนให้เป็นไปตามธรรมชาติของตอนเองใช้ความจริงตามธรรมชาตินี้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็กลับทำให้ชีวิตของตอนนี้ดีงามประเสริฐอย่างที่กล่าวมา อันนี้ก็ขอพูดยุติกันไว้เพียงเท่านี้ก่อน